ใกล้กับบ้านพักของตัวเองครับเพื่อที่จะนำรังอย่างเห็นในภาพฮะคือเอารังต่อเนี่ยครับไปขายสร้างรายได้ซึ่งรังต่อครับมักจะมีผู้นิยมเนี่ยซื้อไปประดับไว้ตามบ้านเรือนฮะรวมทั้งหน้าร้านค้าหรือว่ากิจการต่างๆต้องบอกแบบนี้คือชาวบ้านเขาเชื่อไงเชื่อว่าจะเป็นการต่อเงินต่อทอง
อ๋อรังต่อต่อเงินต่อทองแต่ถ้าเอาไปเนี่ยก็คือจะต้องไม่มีตัวต่อแล้ว
นะ ชื่อดี นี่ต้องระวัง
ทีนี้คนเลี้ยงอ่ะต้องระวังเลยนะคะ
ฮะ เดี๋ยวเราให้ฟังแบบนี้นะครับ คือนายคำอาอ่อนอินอายุ50 ปีเนี่ย เป็นชาวบ้านคำเกิดหมู่ที่ 7 ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ก็ใช้เวลาว่างเว้นจากการประกอบอาชีพหลักนะครับออกหารังต่อหัวเสือด้วยนะ เป็นต่อหัวเสือขนาดเล็กที่มีอยู่ตามป่าธรรมชาติครับก่อนที่จะตัดเอารังต่อเล็กๆกลับมาเลี้ยงเอาไว้นะครับที่บนต้นไม้ใกล้กับบ้านพักของตนเองแล้วก็คอยดูแลไม่ให้ใครเนี่ยเข้าไปรบกวนรังต่อหัวเสือ เพื่อให้ต่อที่เลี้ยงเอาไว้ได้ออกหากินตามธรรมชาติและจะได้สร้างรังให้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนนะครับรังต่อหัวเสือที่เลี้ยงไว้ก็จะโตเต็มที่ แล้วก็ตัวต่อหัวเสือก็จะพากันทิ้งรังหนีไปสร้างรังใหม่ขึ้นมาทดแทนรังเก่า จากนั้นก็จะนำรังต่อหัวเสือนะครับที่ได้ไปส่งขายกับผู้ที่สนใจ ซึ่งปกติก็จะมีลูกค้าสั่งจองรังต่อหัวเสือกันเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ โดยจะจำหน่ายอยู่ที่รังละ 1,500 ถึง 2,000 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรังเพราะว่ามักจะมีหลายคนที่ชอบหารังต่อหัวเสือไปประดับเอาไว้บริเวณบ้านพักหรือว่าตามหน้าร้านค้าและกิจการต่างๆตามความเชื่อเพราะเชื่อว่ารังต่อหัวเสือจะช่วยต่อเงินต่อทองและนำสิ่งดีๆเนี่ยเข้าสู่ครอบครัวด้วยนะครับ คือนายคำอาออนอีเนี่ยบอกว่าตนได้เอาต่อหัวเสือมาเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่ตัวต่อหัวเสือเนี่ยกำลังสร้างรังขนาดเล็กและที่เห็นพบเห็นตามป่าธรรมชาติทั่วไป บางส่วนก็จะมีชาวบ้านนะครับแจ้งให้ไปเอารังต่อที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ใกล้กับบ้านพักออกให้เพราะกลัวว่าฝูงต่อหัวเสือเนี่ยจะลงมาทำร้ายได้โดยการใช้น้ำมันเบนซินชุบสำลีแล้วก็ไปอุดรูเข้าออกของรังต่อในช่วงกลางคืนเพื่อให้ตัวต่อมีอาการสลบจะไม่สามารถออกมาต่อยเราได้นะครับ
เขาไม่สงวน วิชาความรู้เลยนะคะ คือไม่เก็บเป็นความลับเลยค่ะบอกเคล็ดลับหมดเลยนะคะ แล้วพอ ดูแลรักษารังต่อไปได้ระยะหนึ่งไล่ต่อไปแล้ว
ครับ
ก็ตัดเอารังต่อเนี่ยค่ะมาผูกติดกับต้นไม้ข้างๆบ้านพักปล่อยให้ฝูงต่อหัวเสือออกมาหากินตามธรรมชาติแล้วก็คอยดูแลไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนบ้านของต่อก็คือรังต่อเนี่ยนะคะรอจนรังต่อโตเต็มที่ฝูงต่อหัวเสือก็จะเริ่มทยอยพากันออกจากรังแล้วก็ทิ้งรังเดิมเอาไว้ค่ะเพื่อจะไปสร้างรังใหม่
อืม
หลังจากที่ตัวต่อออกจากรังไปหมดแล้วคราวนี้แหละบ้านเปล่า
อืม
ก็ตัดเอารังต่อส่งขายให้กับลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้ทันทีเลยนะคะ
โอ้
ตอนนี้เนี่ยมีลูกค้านิยมนำรังต่อหัวเสือนี่ไงเขาไปแขวนตามบ้านแบบนี้นะคะตามร้านค้ากิจการต่างๆเนี่ยค่ะเพราะว่ามีความเชื่อกันว่าถ้ามีรังต่อหัวเสือแขวนเอาไว้หน้าบ้านหน้าร้านแล้วเดี๋ยวจะมีการต่อเงินต่อทองเรียกลูกค้าเข้าร้านเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านได้เป็นอย่างดีนะคะรังต่อก็เลยขายดีตอนนี้
ฮะ อืม ครับ เออ อืม
ไม่พอกับความต้องการนะคะแต่เรื่องของเรื่องก็คือมันใช้เวลานาน
ครับ
ต้องรอให้ตัวต่อไปก่อนนะคะถึงจะเอารังต่อมาได้นะคะก็เลยต้องดูกันหน่อยเพราะว่ารังต่อหัวเสือนี่ก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ละรังเนี่ยค่ะกว่าจะโตเต็มที่ตัดขายกันได้เนี่ยนะคะ 7-8 เดือน
โอ้
ราคาเป็นไงคุณธีรเดช
ไม่เบาเลย 1,500 ถึง 2,000 บาท แล้วขณะนี้เนี่ยคือเจ้าของเขามีรังต่อที่เลี้ยงเอาไว้อยู่แค่2รังเท่านั้นแล้วก็ถูกจองหมดแล้วนี่ฮะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แต่ต้องเตือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าเราเคยเห็นข่าวเนี่ยว่าต่อหัวเสือเนี่ยไปต่อยเอาเด็กเสียชีวิตก็มีมาเหมือนกันนะคือไปไว้แบบว่าหรือว่ารังต่อเนี่ย
อ๋อ
คือมาสร้างรังอยู่ที่ใกล้ๆบ้านแล้วก็ไกวเปลไงสุดท้ายเนี่ยมีคนนะฮะไปถูกหรือว่ามีลมพัดปุ๊บนี่วิ่งเลยบินมาเลย
ค่ะ
ต่อยเลย
สวยค่ะเป็นลายๆนะคะ